มาครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับพี่ใหญ่นะ NEWHOLLAND T7 นะ250คันนี้นะวันนี้มาลงริปเปอร์ โอ้ ริปเปอร์5ขานะ เราพาทุกคนมาดูการทำงานของ T7 นะ NEWHOLLAND นี่นะวันนี้ลงงานลงริปเปอร์นะกับทีมงาน ไร่ทรัพย์สมหมายนะ ไม่ธรรมดา สังเกตด้านหน้านะ โอ้ติดด้านหน้ามาด้วยนี่ ด้านหน้านะใหญ่มากเลยมีหลายคนถามนะว่า NEWHOLLAND ติดด้านหน้าได้ไหมนี่นะตัวอย่างเลย นี่นะครับ ติดด้านหน้าได้นะแต่ด้านหน้านี่ค่อนข้างกับตัวรถนะใหญ่มากเลย โอ้วันนี้เราอยู่กับพี่ใหญ่นะ T7 250ลงริปเปอร์5ขานะ ระเบิดดินดาน โอ้ นี่ขนาดพี่ใหญ่นะ ริปเปอร์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะ ใหญ่ โอ้ วิ่งสับไปสับมานะ สมมิตรเลยนะ โอ้ เรามาดูรุ่นใหญ่กันบ้างนะกับ NEWHOLLAND T7 250 นะ กับทีมงาน ไร่ทรัพย์สมหมายนะ วันนี้พามาดูบรรยากาศนะการลงริปเปอร์5ขา โอ้ ไม่ธรรมดานะลงริปเปอร์แบบ ใหญ่ขนาดนี้นะ นี่นะ นี่ขนาดรถใหญ่ยังมีฟรีนะครับ บอกเลยนะไม่ธรรมดาจริงๆ สำหรับพี่ใหญ่นะ ติดผานด้านหน้ามาด้วยนะโอ้ด้านหน้านี่ใบใหญ่นะ ลงริปเปอร์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะ5ขานี่ มีแต่ขาใหญ่ๆนะให้เข้ากับตัวรถเลยอะไรเลยนะ วิ่งตัดล็อกนะ นี่นะครับ โอ้ นี่ขนาดพี่ใหญ่นะ T7 NEWHOLLAND ทีมงานไร่ทรัพย์สมหมายนะ แปลงนี้นะก็ลงริปเปอร์นะ เตรียมดินนะครับไว้ปลูกอ้อยข้ามแล้งนะครับแปลงนี้ นี่นะลงริปเปอร์เตรียมดินไว้ก่อนนะครับ เรามาดูการทำงานนะของพี่ใหญ่ลงริปเปอร์5ขา โอ้ ดินค่อนข้างที่จะแข็งด้วยนะแต่ไม่ต้องห่วงนะริปเปอร์นี่ แปลงนี้ก็ ดินค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็พาทุกคนนะครับมาอยู่กับ NEWHOLLAND นะพี่ใหญ่ T7 250 นะลงริปเปอร์5ขา ระเบิดดินดานนะ ไม่ธรรมดานะพี่ใหญ่ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ